คุณเคยสงสัยไหมคะว่า กาแฟแก้วโปรดที่คุณดื่มทุกเช้ากำลังช่วยคุณ burn ไขมัน หรือกำลังแอบเพิ่มแคลอรี่ให้คุณแบบไม่รู้ตัว บางทีคำตอบของคำถามที่ว่าทำไมออกกำลังกายแล้วน้ำหนักไม่ลงสักที อาจจะซ่อนอยู่ในแก้วกาแฟของคุณก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Tobton Podcast วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจในประเด็นสุดคลาสสิกของคอกาแฟสายสุขภาพกันค่ะ กับหัวข้อกาแฟดำ กาแฟใส่นม แบบไหนเผาผลาญไขมันได้ดีกว่ากัน รับรองว่าฟังจบแล้ว คุณอาจจะต้องคิดใหม่ก่อนจะเอื้อมมือไปหยิบขวดนมเลยละค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาเริ่มกันที่เรื่องเบสิกที่สุด แต่ก็สำคัญที่สุดนั่นก็คือแคลอรี่ค่ะ กาแฟดำเพียวๆเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าเป็นเครื่องดื่มศูนย์แคลอรี่ได้เลยนะคะ เพราะ หนึ่ง แก้วมีพลังงานแค่ประมาณ สองถึงห้า แคลอรี่เท่านั้นเอง น้อยมากๆ แต่เรื่องราวจะเปลี่ยนไปทันทีเมื่อเราเติมนมเข้าไปค่ะ ถ้าเป็นกาแฟใส่นมสดแคลอรี่ก็จะดีดขึ้นมาเป็น สิบถึงสามสิบ แคลอรี่ ถ้าเป็นนมข้นหวานตัวเลขพุ่งไปที่ หกสิบ แคลอรี่ และถ้าเป็นแก้วโปรดของใครหลายคน คือกาแฟใส่นมและน้ำตาล อาจมีแคลอรี่สูงถึง ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย แคลอรี่ต่อแก้วเลยทีเดียว ลองคิดภาพตามนะคะ ถ้าคุณดื่มกาแฟแบบนี้วันละ สาม แก้ว เท่ากับคุณกำลังเพิ่มแคลอรี่ให้ตัวเองเกือบ สองร้อย แคลอรี่ต่อวัน โดยไม่รู้ตัวเลยนะคะ ซึ่งเทียบเท่ากับการวิ่งเหยาะๆเกือบครึ่งชั่วโมงเลยทีเดียว แค่เรื่องแคลอรี่อย่างเดียว กาแฟดำก็ชนะไปหนึ่งคะแนนใสๆแล้วค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องที่ลึกลงไปอีกหน่อยกันค่ะ นั่นก็คือการเผาผลาญไขมัน พระเอกของเราในเรื่องนี้ก็คือคาเฟอีนนั่นเองค่ะ คาเฟอีนในกาแฟดำทำงานเหมือนเป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวที่คอยกระตุ้นระบบเผาผลาญของเราค่ะ มันทำอะไรบ้าง หนึ่ง เร่งเครื่องระบบเผาผลาญ คาเฟอีนสามารถเพิ่มอัตราการเผาผลาญของเราได้ถึง สามถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ สอง สั่งสลายไขมัน มันไปกระตุ้นให้ร่างกายของเราเนี่ยดึงไขมันเก่าๆที่สะสมไว้ออกมาใช้เป็นพลังงานค่ะ มีงานวิจัยบอกว่าคนที่ได้รับคาเฟอีนในปริมาณที่สูงขึ้น สามารถลบไขมันในร่างกายได้มากถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว และ สาม ปลุกฮอร์โมนอะดรีนาลีนทำให้ร่างกาย active ขึ้น พร้อมที่จะดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานหลัก ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เมื่อเราดื่มกาแฟดำค่ะ คำถามคือ แล้วทำไมนมถึงกลายเป็นผู้ร้ายในเรื่องนี้ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะ ในกาแฟเนี่ยนอกจากคาเฟอีนแล้วยังมีสารต้านอนุมูลอิสระดีๆ อย่างโพลีฟีนอล ซึ่งเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยในการเผาผลาญไขมัน แต่เมื่อเราเติมนมลงไป โปรตีนในนมที่ชื่อว่าเคซีนจะเข้าไปจับตัวกับสารดีๆ พวกนี้ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ เหมือนเราส่งหน่วยรบพิเศษ คือโพลีฟีนอลเข้าไปจัดการไขมัน แต่โปรตีนในนมดันไปกอดคอหน่วยรบของเราซะแน่นเลยทำให้ทำงานได้ไม่เต็มที่ ผลก็คือประสิทธิภาพในการเผาผลาญไขมันก็ลดลงนั่นเองค่ะ มีงานศึกษาชิ้นหนึ่งพบว่าการดูดซึมสารช่วยเผาไขมันในกาแฟลดลงอย่างเห็นได้ชัด เมื่อดื่มพร้อมกับนมค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนคงอยากจะเปลี่ยนมาดื่มกาแฟดำกันแล้วใช่ไหมคะ งั้นขอให้ทิปส์เพิ่มเติมอีกเม็ดหน่อยค่ะ ดื่มก่อนออกกำลังกาย ลองดื่มกาแฟดำหนึ่งแก้วก่อนออกกำลังกายสัก สามสิบ นาทีดูนะคะ จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเผาผลาญไขมันได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะ หลีกเลี่ยงน้ำตาล แน่นอนว่าต้องหลีกเลี่ยงนม และที่สำคัญคือน้ำตาลตัวการเพิ่มแคลอรี่เลยค่ะ ดื่มในปริมาณที่พอเหมาะ ไม่ควรเกินวันละ สี่ แก้ว หรือ สี่ร้อย มิลลิกรัมของคาเฟอีนนะคะ มากไปก็ไม่ดีต่อสุขภาพค่ะ และดื่มเมื่อรู้สึกหิว บางครั้งกาแฟดำก็ช่วยลดความอยากอาหารระหว่างมื้อได้ด้วยนะคะ สรุปแบบฟันธงเลยนะคะ ถ้าเป้าหมายของคุณคือการลดน้ำหนักและเผาผลาญไขมัน กาแฟดำคือผู้ชนะแบบขาดลอยค่ะ เพราะไม่เพียงแต่จะมีแคลอรี่ต่ำจนแทบจะเป็นศูนย์แล้ว ยังปล่อยให้คาเฟอีนและสารต้านอนุมูลอิสระทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพโดยไม่มีอะไรมารบกวน ในขณะที่กาแฟใส่นมนอกจากจะเพิ่มแคลอรี่แล้ว ยังอาจไปลดทอนคุณประโยชน์ในด้านการเผาผลาญของกาแฟอีกด้วยค่ะ ลองปรับเปลี่ยนดูนะคะ แค่การเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อย ๆ ในแก้วกาแฟทุกวัน อาจจะสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ให้กับรูปร่างและสุขภาพของคุณได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปชงกาแฟดำดื่มก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบเนื้อหาดีๆ จากเรา อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ไว้นะครับ อี พี ต่อไปเราจะพาไปทบต้นในความรู้เรื่องไหน รอติดตามกันได้เลยครับ